เกิง นอนดีๆได้ไหมลูก ฮะทำไมนอนกลางวันต้องนอนขนาดนี้ด้วยลูก ไม่ยุ่งกับหนูได้ไหม แม่ไปส่องไอ้พวกไอ้ไซสามไซกันหนึ่งเด่นเนี่ยมันก็นอนกันอย่างนี้แหละแม่ไม่ไหนก็ว่าแต่หนูแหละ มันคงไม่ได้นอนแบบนี้แล้วมั้งมันนี่มันนอนหรือมึงตายนอนแม่นอนหายใจอยู่เนี่ยแม่เห็นปะ เนี่ยหายใจเนี่ยแม่ไปส่องพวกมันมั่งดิเมื่อไหร่ก็ส่องแต่หนูแหละ ก็มึง <laughs> นอนไม่เหมือนชาวบ้านเขาดำ นอนดีๆลูกฮุบหน่อยใช่ไหมเนี่ยไข่ก็ไม่มีนะลูก เนี่ยไข่ก็ไม่มีนะลูก เคี่ยไข่ก็ไม่มีนะลูก แม่ไม่ต้องส่องสินะ แม่รู้นะว่าหนูตื่น ไม่ตื่นไม่ตื่นยังไงก็ตาตื่น <laughs> แกล้งแต่กันแหละมันยุ่งกวนใจว่ะร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ปะเมื่อเธอเริ่มจะเป็นเฮา <laughs> ตัวเฮามันใหญ่ ใช่ไหม ทำยังไง ให้ตัวเฮามันตาย จะทำไง ให้ยายมาช่วยเกา <laughs> ตายแล้วพร้อมใช่ไหมเนี่ยพร้อมไหมเนี่ยพร้อมครับแม่โอ้โหพร้อมเท่าไหร่พร้อมหลับ <laughs> เอาวีเสนียดมาสร้างเฮา ตัวเฮากระโดดเด้งดึงดึง <laughs> เอาระเบิดเวลาดิ เอาน้ำมันมาลาดหัวทีหนึ่ง ได้แต่อึ้ง เฮาตายอย่างโดยดี นี่เป็นอะไรเนี่ยแห่ไงแม่แห่ ใครกัดมึงเนี่ย ไอ้หลังเนี่ย แล้วมันเป็นอะไรไอ้หลังกัดไปหึงอิชิไง ไอ้หลังมาติดพานิชิหึงมันไปหน่อยมันก็เลยกัดโอ้ โหเพชรเม็ดงามไม่ได้เลยพระเอกลิเกต้องมีเพชรเยอะ คนล่างจะไปกัดมันนะรู้ป่ะเนี่ยเป็นแพร่เนี่ยรู้ป่ะ ไม่ได้หรอกเสียเชิงชาย เกิดมาเป็นหมาไทยต้องไว้ลาย เนี่ยนอนให้มันเรียบร้อยอย่างเงี้ยมันก็โอเคป่ะไม่ต้องง่ายท้องง่ายซ้ายรู้ไหม ค่ะแม่ นอนดีๆ
What?